บรรยากาศยามเช้าในสวน โอ้โหมะนาว มะนาวกำลังเป็นลูก กำลังเป็นลูก อยู่กับพื้นดินเลย ต้นเล็ก แต่ต้นนี้ต้นใหญ่ไม่มีลูกเลยเนี่ย มะนาวต้นเนี้ย โอ้ ดูสวนกัน ปลูกผัก ไว้กิน เห็นไหมอากาศเล็กๆน้อยๆ จะโตให้ไหม จะได้กินไหม แต่มะเขือยังโอเคอยู่ เนี่ย พริกนี่ พอได้กิน เกลือ สวนน้อยๆ โอ้โหมะละกอ มีไผ่มีกล้วยหอมกล้วยน้ำว้า มีพริกขี้หนู มีข่ามีตะไคร้ มีไผ่ ขนุน เนี่ย ดูผัก ใช่สวยๆงามๆนั่นข่า